สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพที่เหมาะ กับชาวราศีเมถุน หรือมิถุนและชาวราศีกรกฎนะคะ ราศีแรก ราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ชาวมิถุนนั้นเป็นคนที่มีความคิดที่กระจ่าง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความคล่องแคล่วว่องไว เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะทำงาน ที่ ใช้มือ มีการเรียนรู้โดยการใช้มือได้อย่าง ว่องไวและใช้เวลาอันสั้น คุณมีความชำนาญในด้านการใช้ฝีมือต่างๆ มีความยอดเยี่ยม ในเรื่องของการใช้ความคิด เพราะว่ามีดาวเจ้าเรือนของราศีมิถุนคือ ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวความ คล่องแคล่วว่องไวสติปัญญาเฉียบแหลม นะคะ คุณเหมาะกับงานฝีมือด้านต่างๆ เช่นช่างเจียระไนอัญมณี ทันตกรรม งานเย็บปักต่างๆ คุณมีความรอบคอบ อย่างมากในการที่ จะทำงานที่ สามารถทำให้คุณเป็นอิสระ คุณไม่ชอบงานที่นั่งอยู่กับที่ซ้ำซากอยู่ ทุกวัน คุณมี ความหลากหลายในการที่จะทำงาน เพื่อที่จะให้คุณสนใจในการทำงานนั้น ศิลปะด้านภาษาเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งของชาวมิถุน มีชาวมิถุนเป็นจำนวนมากที่เป็นนักเขียนหรือเป็นกวีที่มีชื่อ ความฉลาดเฉลียวของชาวเมถุนเป็น สิ่งที่หลักแหลม เหมือนกับประกายไฟ คุณมีความสามารถในการพูดโน้มน้าวด้วย ถ้อยคำ ใช้คำพูดในการเกลี้ยกล่อมคนได้เก่งมาก คุณมีความสามารถในการที่จะ ขาย สิ่งต่างๆ พร้อมกับได้ไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆทั่วโลก คุณชอบ ทำงาน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาตำหนิติเตียนคุณ คุณจะทำงานได้ดีที่สุดด้วยตัวของคุณเอง คุณไม่ชอบที่จะไปอยู่ในตำแหน่งใดๆ และไม่ลังเลที่จะเปลี่ยนมัน คุณเป็นนักประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์ คุณจะมีวิธีการคิดใหม่ๆ คิดค้นใหม่ๆได้อย่างน่าทึ่ง มีความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในการทำงาน ด้วยความสามารถพิเศษของคุณ ต่อไปชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ชาวกรกฎนั้นมีดาวจันทร์ เป็นดาวเกษตรของเจ้าเรือน ดาวจันทร์นี้อยู่ใกล้โลก เพราะฉะนั้นถ้าใครจันทร์เด่น ก็จะสามารถ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นเกราะป้องกันภัยต่างๆได้ดีเยี่ยมที่สุด จันทร์นี่คือความ มีเสน่ห์ นะคะ แล้วก็ความอ่อนหวาน ชาวกรกฎนั้นจะมีความสำเร็จ ในด้านของการที่ ทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับเด็ก เช่นคุณอาจจะเป็นพยาบาล เป็นผู้ดูแลเด็ก ทำสินค้าออกสู่ตลาด ที่มีอุปกรณ์เกี่ยวเรื่องของ ในบ้าน คุณ มีการพัฒนาของผลิตภัณฑ์ต่างๆในชีวิตประจำวันที่คุณสามารถคิดค้นขึ้นได้เอง และชาวกรกฎก็ชื่นชอบมากที่จะได้เป็นพ่อครัวหรือเป็นหัวหน้าพ่อครัว แล้วก็มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการขายเครื่องเกี่ยวกับการบริโภคและอุตสาหกรรม เช่น การทำขนมปัง การบรรจุภัณฑ์หีบห่อ หรือ เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร นั่นเป็นงานที่เหมาะกับคุณและคุณก็สนุกกับมัน คุณเก่งในการพัฒนาที่ดินสามารถที่จะเป็นนายหน้า หรือช่างก่อสร้าง หรือผู้ตกแต่งบ้าน คุณมักจะมีอะไรที่เกี่ยวกับบ้าน แล้วก็มี สถานที่นั้นที่ทำงานของคุณก็ต้องอยู่ใกล้น้ำด้วย คุณถึงจะเจริญรุ่งเรือง ชาวกรกฎมีธรรมชาติของความเป็นแม่ เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไร ได้ดีมากเกี่ยวกับเด็ก เช่นผู้ดูแลเด็กพยาบาล ทำงานเกี่ยวกับ เรื่องของวัตถุโบราณ ที่สำคัญสำคัญคุณเพราะคุณเป็นคนละเอียดรอบคอบ คุณ ชอบที่จะเป็นผู้นำ ในฐานะเป็นนายจ้างและหัวหน้างาน แต่คุณก็จะเป็นลูกน้องที่เงียบขรึมและท่าทางดี และได้รับการปฏิบัติดูแลด้วย คำสรรเสริญเยินยอด้วยน้ำใจที่ดียิ่ง คุณจะซื่อสัตย์และจงพัก จงรักภักดี ชาวกรกฎจำนวนมากที่เป็นนักประดิษฐ์ แล้วก็ทำงานเกี่ยวเรื่องของความสวยงาม ทำงานเกี่ยวเรื่องของการเย็บปักถักร้อยที่สวยงามได้ดีด้วย อาชีพของคุณนั้น ต้องเป็นอาชีพที่คุณทำแล้วพึงพอใจและประสบความสำเร็จ ในด้านของ งานแล้วก็ ความสุขของจิตใจของคุณด้วย คุณจะทุกข์ทรมานมากเมื่อถูกบังคับให้ทำงานเกี่ยวอาชีพที่คุณไม่ชอบ เพราะฉะนั้นคุณควรจะ ลดความกดดัน เลือกงานที่คุณชอบแล้วคุณก็จะมีความสุข ถ้าคุณเป็นคนเลือกเอง วันนี้ขอแนะนำเพียงสองราศีนะคะ สวัสดีค่ะ